สวัสดีครับทุกคน เคยรู้สึกไหมครับว่า เมืองของเราดูโล่งเกินไป ทั้งที่อยากจะสร้างบ้านเพิ่ม วันนี้เราจะมาดูกันถึงเคล็ดลับในการเพิ่มความจุคนในบ้าน เพื่อให้เมืองของเรามีประชากรหนาแน่นขึ้นครับ เคล็ดลับนี้คือการใช้การป้องกันเบาและการลาดตระเวนครับ การสร้างจุดลาดตระเวนรอบๆหมู่บ้าน จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับชาวบ้านทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นใจ และอยากอาศัยอยู่ใกล้กันมากขึ้น เมื่อชาวบ้านรู้สึกปลอดภัย พวกเขาก็จะยินดีที่จะย้ายเข้ามาอยู่รวมกันมากขึ้น ส่งผลให้ความหนาแน่นของบ้านเรือนเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติทำให้บ้านหลังเดียวสามารถรองรับผู้อาศัยได้มากกว่าเดิม นอกจากจะช่วยประหยัดพื้นที่แล้ว การเพิ่มความจุคนในบ้าน ยังช่วยให้คุณมีแรงงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคต การสร้างความปลอดภัยให้กับชาวบ้านไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เมืองของคุณเติบโตได้อย่างไร้ขีดจำกัด ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งแน่นอน